ครับ สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์ทวีพฤกษกุลครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้ดำเนินการเปิดร้านกาแฟโมกะพอดครับเป็นกาแฟสดนะครับ เป็นกาแฟเคลื่อนที่โดยใช้รถที่มีอยู่นะครับ ปัจจุบันในการสร้างอาชีพ ครับ คือเมื่อช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดวิกฤต โควิดนะครับ โคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ทำให้ เศรษฐกิจซบเซาไปพักหนึ่ง แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับ พอดีกับที่ว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาคสี่ราชบุรีนะครับ มีการจัดอบรมเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจกาแฟขึ้นมานะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจแล้วก็ใช้หม้อเหล่านี้มีมีอยู่บ้างแล้วครับอุปกรณ์นี้ชงกาแฟอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็ได้สนใจก็มาอบรมเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ ครับ ในช่วงวิกฤต ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มันมีความคิดหลายอย่างที่ว่าจะหาธุรกิจ ประกอบอาชีพ ที่มันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาก็คิดหลายอย่าง จนกระทั่งได้ผ่านการอบรมจากสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงานราชบุรีเนี่ยแหละครับ ในเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจกาแฟทำให้ผมได้มีอาชีพ ขายกาแฟจนถึงทุกวันนี้ เริ่มแรกเลยก็ไปตั้งอยู่แถวหน้าอ่าหน้าศูนย์แพทย์แผนไทยโรงพยาบาลราชบุรี แต่ตรงนั้นขายได้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย ได้มากเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แก้วเท่านั้นนะครับ พอได้มีโอกาสย้ายมาที่ประกันสังคมแห่งนี้ ก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ กว่าแก้วนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ทำให้มีรายได้ในการประกอบ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ช่วงนี้ครับ ก็อยากจะเชิญชวน ประชาชน ทั่วไปนะรวมถึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ว่าตอนนี้ยังหางานทำไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าสนใจก็มาลองเข้าทางเว็บไซต์นะเกี่ยวกับหลักสูตรการอบรมของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสี่ราชบุรีดูนะครับ ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างระยะสั้นนะครับ ไม่นานนะครับ อบรมบางหลักสูตรก็สองวันสามวันบางหลักสูตรก็ห้าวัน แค่นี้แหละครับ สามารถจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้จริงๆครับ